กองไว้นี่นะ
ลองไว้นี่แหละ
ต้องไปวางกองตรงโน้น
เวลาเดี๋ยวก็ยกไป
เออต้องขนคนเดียวนะถึงจะเขาถึงจะ
ลงมาเลย
ไปน้องลงให้หมด
กินแรง
นี่ไงจะได้แบบลงช่อง
ดูมันเลย
YouTube แบบเต็มที่ เอองั้นแหละ
กินแรงไหม
เออ บางวีไม่ต้องยก เดี๋ยวมันจะดูเหมือนมีตัวช่วย ดีมากดีมากดีมาก เดี๋ยวงัดงัดปุ๊บ
ปลูกต้นโกโก้นะครับ
เนี่ยวางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมา เอาไปปลูกก่อน
โอ้เก่งเก่งเก่ง
เก็บไว้นี่ก่อนก็ได้
จะถ่ายให้ปลูกนะ
งั้น ก็ต้องไปโรยลากระต้นลากระต้น
เดี๋ยวยังหลับ
ถือไว้ทีละสี่ กันยังไง
จ่ายค่าแรงด้วยนะ ค่าแรงขั้นต่ำ
ยังไม่ได้ทำงานเลยนะครับ
พอละ
He asked for the money.
ยาก
Slant.
Hello. ร้อนมาก Very hot. Very sunny. วิธีปลูกต้นโกโก้นะครับ How to grow the cocoa. If they have some root, we cut it off. ถ้าเป็นรากที่มันขดๆนะครับ รากแก้วตัดมันออก กลบไม่ต้องแน่นมากนะครับ Not too tight because we will do it again later. แล้วก็ดึงใบออกสักสองสามใบใบข้างล่าง and then remove some. Okay, I need this.
โคโซ่ไทย2017ข้างถุงอ่ะพันเขาอ่ะ
ในขณะที่ทุกคนทำกันนะครับ While me and my brother are working, look at him as usual. นี่
ขุดไปจนหมดแล้วก็ต้องพักบ้างอะดิ
ทำอะไร
พัก ขุดหมดแล้วอะขุดหลุมให้หมดแล้วอ่ะ
เหรอ
เออ ก็พักเดี๋ยว
<laughs> He
ต่อไปถึงคนปลูก
resting.
ต่อไปถึงตาคนปลูกแล้ว
หลังจากปลูกเสร็จนะครับ
ดินเข้าโคน
After finish growing, we have to dig the soil and go around the tree like this.
ละ มีเลย
เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ When finish we look like this.
แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวแสลม
And then after we gonna put this thing
แดด ลม
แล้วก็จะใส่สแลนที่หลังนะครับ โกโก้นะครับโกโก้ 2017 How to grow the cocoa tree?
แต่เราปลูกปี 2020
You have to cut the root here out. ต้องตัดรากแก้วรากฝอยออกนะครับ มันจะได้โตเร่งออกมาใหม่ๆ เพื่อที่จะได้หากิน So if we cut the root, so the new root will come out to find the food to eat.
ปลูกช้ามากเลยนะครับ เนี่ยเวลาเป็นเกือบชั่วโมงแล้วเนี่ยเพิ่งได้2แถว
มึงนั่งกินน้ำอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เด็ดใบข้างล่างออกนะครับ So remove the lower leaf like this.
ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะไปกินข้าวแล้ว Already finished. Gonna go back for lunch. I'm starving. หิวมาก คุณจะหล่นแก อันนี้จะหล่นแล้ว
ขึ้นสิ
ไม่งั้น
วางดีๆวางกล้องหน่อย
นี่กำลังเหวี่ยงอารมณ์ไม่ดีนะครับหิวข้าวแดดร้อน So he's not in a good mood because he's hungry. <laughs> โอเค นี่
ได้ออก
อันนี้
ขนาด
เฮ้ย
พอดีไปทำไร่เลยไม่ได้ช่วยแม่ห่อข้าวต้มนะครับ So I work in a farm, so I didn't help my mother to do this.
ปลูกเสร็จหมดเลยเหรอ
55 ต้น
มันจิ้มนิดนะ
เผื่อเขามาดู YouTube
ไม่ร่วงหรอกพันขึ้นไปเลยเอาขึ้นไปแล้วก็เชือก
เอาเชือกพันไม่ร่วงหรอก
นิลิน
มันจะได้
มากินก่อนเร็ว
หนูเถิบขึ้นมาลูกหนูกินไม่ได้หรอกเถิบอุ้ยเถิบ
นี่ลินมันไม่หิวเรามาเล่นในนั้นแล้วมันไม่หิว
กินมาม่าอย่างเงี้ย
เป่าผม
โอ้ได้พัดตามไป
มันจะมาเป่าผมแหละเขาเห็นว่าเป่าผมอยู่ครั้งที่แล้วเป่าผมให้นาง
แมวซ่อมมาจาก
นิดขอนั่งด้วย นิดให้ตังค์มาบอกไปซื้อขนม
ถ้าต้อมแล้วน้ำหนักได้เท่าไหร่
ฉันจะบอกน้ำหนักที่ตุ้มมาแล้ว
เดี๋ยวลงก็รู้หรอก
ลงด้วยกันไม่เป็นไร
แต่มันลงอย่างสวยงามเนี่ยพอลงอ่ะ
ลงอย่างสวยงามหลังคาตี เฮ้ยไม่ชอบ
แต่ลงอย่างสวยงาม
ไม่ได้ซ่อม ข่าวก็คือเป็นไงนอนอยู่ดีๆรถไปชนกำแพงบ้านบล็อกตกใส่หัว
เหรอตายหาไหม
นั่นแหละคนมันจะโดนอยู่ไหนมันก็โดน
อ่ะ
อ้าวกินข้าวก่อนแล้วหน้าไปทำอะไรมาแดงแผลน่ะ
ไปปลูกต้นไม้ไงแกตากแดด
เอาแก้มชมพู
แก้มจะพูปากแดงเปล่า
ใช่ไปปลูกไอ้นี่
ไปโดนอะไรมาเป็นแผลตรงแก้มมาตรงหน้า
หมดขาครับ
ไอ้วีดาวโต๊ะตัวเนี่ยแกนั่งตรงนั้นนะ
ปามีพ่อจะบุหรี่เวียนหัว
ดูจะจังเยอะเฮ้ย
เห็นแล้วไม่มีน้ำนะ
เอาเก้าอี้มาตัวนึง
ไม่ได้อยากกิน
บอกกินเลยกินก่อน
มัดที่เสร็จก็เหลืออีกมัดเดียวก็อีก
เดี๋ยวเอาออกมาเดี๋ยวแบ่งกัน
ลงที
ใครจะกินบ้างเอามาแบ่งกันเลยเนี่ย
โอ้ยหาที่
ไม่เยอะมาก ไม่เยอะจัง
ไปขอเขาเลย
แบบพิเศษ
จะขอเขาพิเศษ
พิเศษหน่อย
ที่มาแทนมันจะตักครึ่งถุงนะ
บอกมันบอกเอาข้าวพิเศษหน่อย
มาเอาน้ำจิ้มมันไม่ขอมันมาอีกสักสองถุงดิ เดี๋ยวยายานี่ยกลุกนี่จะโยน
น้องมาแล้วเอาพิเศษหน่อย
แต่ดูน้ำจิ้มมาดิไปถึงครึ่งถุงด้วย
นี่ท่านนี่เดียวไปสองห่อนี่เหลือละสามห่อ
จิ้มสักนิดนึง เฮ้ยจานมันอยู่ที่นั่นกูจาน
นี่ครับ นึ่งประมาณชั่วโมงครึ่ง
มันก็เหนียวอ่ะ